โอ้ยกูไม่
แก้วน้ำ โอ้ยกูไม่กิน
แองแองเลียวเธอ
แล้ววันนี้ไม่มีน้ำเมา
ไม่มี
พี่เหมียว
หนูไม่กินแล้ว
เหมียวพี่เหมียว
ไปรับไปเลยไม่เคยมาหา
พี่เหมียว เอาไหมน้ำเมา เอาไหมน้ำเมา
น้ำอะไร
น้ำเมา เอาเดือมเดือม เมาไหม
ดังเกลคิดว่าไม่มาก็เห็นกันอยู่เนอะ
ก็ทางอยู่เมื่อเช้าพี่ก็เห็นอยู่
เห็นเห็นเห็นจำไม่ได้พี่คิดว่าเธออยู่เมืองไทยด้วยซ้ำ
อ๋อหนูมาแล้ว กลับเมืองไทย
จบแล้วเหรอ จบแล้ว เขาวนสามที
สาม
รอบเดียวใช่ไหม
สามรอบหรือเปล่า
เหรอ รอบเดียวป่ะรอบเดียว รอบเดียวรอบเดียว